สวัสดีครับพบกับผม Top Story เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Townstar นะครับ ก็เป็นเกมที่ Play to Earn นะครับ แล้วก็เป็น NFT เกมนะครับ ก็ส่วนตัวนี้ Townstar นะครับ ก็จะเป็นเครือในเครือเกมของค่ายกาล่านะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มาดูgameplay ก่อนเลยนะครับ เป็นวิดีโอ preview นะครับ โอเคครับ ก็ gala game นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นพวก Marketplace นะครับ ก็จะเป็นพวกไอเทมต่างๆนะครับ มีทั้งพวกแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดู มีตั้งหลาย มีทั้ง Common Uncommon Rare Epic แล้วก็ Legendary นะครับ ส่วนใครชอบอันไหนก็สามารถเข้ามาช็อปก็ได้ครับ จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ จริงๆมันคือสามารถเล่นฟรีได้ครับ แต่มันมีไอเทมพิเศษอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อไปเงี้ยมันก็อาจจะช่วย บางอย่างนะครับ มันจะเป็นเหมือนว่าเนี่ยครับ store เก็บอ้อย เก็บฟาง เก็บองุ่น เก็บอะไรเงี้ย มันจะทำให้ เก๋กว่าสวยกว่า แล้วน่าจะได้ค่าพลังมากกว่านะครับพอดีผมยังไม่ได้ลงไปเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องของแบบพวกเครื่องชั่งอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูตัวเกมกันเลยนะครับ ครับ ตัวเกมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมกดนี่ให้ดู ก็คือว่า ตัวเกมนี้นะครับ มันจะเป็นจำลอง map ทั้งโลกเลยนะครับ ก็เป็นแผนที่โลกนะครับ เราก็สามารถ เลือกได้ว่าจะไปเล่นอยู่แถวแถวเขตไหนนะครับ ก็อันนี้ส่วนตัวมันจะมีทั้งเซิร์ฟฟรีแล้วก็เซิร์ฟเสียเงินนะครับ อันนี้ผมก็เล่นเซิร์ฟฟรีนะครับ ถ้าเราเล่นเล่นได้อันดับ top 100นะครับ ถึงจะได้รางวัลหรือการ earn ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคแรกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเวลาเราจะเลือกเวลาจะเล่นนะครับ เราให้ดูตรงนี้ครับ มันจะมี city ครับเขาเรียกว่าเมืองหลวง คือถ้าเรายิ่งอยู่ใกล้เมืองหลวงเท่าไหร่คือระยะเวลาขนส่งมันก็จะยิ่งสั้นครับ แล้วก็ทำให้เราประหยัดน้ำมันด้วย โอเคครับ เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะไปอยู่เมืองแถวๆไหนนะครับ มันมีตรงนี้ก็จะเป็นรูปภูเขานะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะมีอีกเมืองหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าจะไปอยู่เมืองไหน อันนี้ผมก็อยู่เมืองไทยครับใกล้ๆแถวๆนี้ครับ โอเคครับ เราก็ไปดูเมืองแล้วนะครับ อันนี้ผมติดระดับ1,100แล้วนะครับ แต่จริงๆก็คือต้องติด top 100ถึงจะได้รางวัลนะครับ โอเคครับ ครับ มาถึงเข้ามาในเกมจริงๆ มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือผมเล่นมา 2-3 วันแล้ว ก็ในตัวเกมมันจะมีพวกต้นไม้ มีบ่อน้ำอะไรเต็มไปหมด ถ้าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็มันจะมีบ่อน้ำเนี่ย อันนี้เขาเรียกบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ ก็คือเราสามารถลบทิ้งก่อนได้ครับ แรกๆคือเราจะมีเงินน้อยมากนะครับ เราก็สามารถเราเอาเงินน่ะ ตอนแรกเป็นวิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดคือ เราจะต้องปลูกต้นตัวนี้ครับ แล้วก็อันนี้บ่อน้ำจริงๆจะมีเต็มแมปเราก็ลบทิ้งไม่ให้หมดก่อนก็ได้ มันจะมีเงินทุนมาประมาณ 50,000 ถึง 60,000 โอเคแล้วก็เอามาสร้าง มันจะมีพวกของพวกนี้มันจะมาแต่แรกแล้วครับ จะเป็นพวกโกดังอะไรพวกนี้ครับ ก็ขั้นตอนแรกผมจะอธิบายนี่ก่อน คือมันจะมีฟางตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่เราให้ปลูกก่อนปุ๊บ ฟางตัวนี้ครับ เวลาเก็บมันจะเก็บให้โกดังตรงนี้ครับเนี่ย โกดังตัวนี้จะเป็นตัวเก็บพวกฟาง พวกอ้อย พวกไอ อะไรนะครับไอฟักทองอะไรพวกนี้ครับ ทั้งทุกอย่างนะครับ จะเก็บอยู่ในนี้หมดเลย เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ต้องสร้างโรงผลิตนะครับ อันนี้จะเป็น นี่ครับไวมิลนะครับ ก็ มันจะมีทั้งผลิตแป้ง ผลิตน้ำตาล แล้วก็ผลิตเกลือนะครับ แล้วก็ลองดูว่าวัตถุดิบของมันอ่ะคืออะไรบ้าง วัตถุดิบของมันเช่นเนี่ยน้ำตาลครับ ก็จะใช้เนี่ยครับอ้อยครับ แล้วก็ไม้3ชิ้น แล้วก็อ้อย6อัน อันนี้ก็ใช้ wheat 5อัน แล้วก็ไม้3อัน เกลือก็ใช้เบใช้เกลือ6อัน แล้วก็ไม้3อันก็เป็นเกลือเป็นซอลนะครับ โอเคครับเนี่ย แล้วก็ผมจะบอกเทคนิคก่อนคือ ไอตัวเนี้มันจะประมาณ 25,000 แรกๆจะอาจจะสร้างยากหน่อย แล้วก็ทำกดแล้วก็ขายไปได้ครับ ขายไปเรื่อยๆ วิธีบางทีอ่ะเวลาเราสร้างนะครับ มันจะเสียเวลานานนะครับ บางทีเราต้องดูก่อนว่าตัวไหนอ่ะ ถ้า เราจะตั้งติดกันไม่ได้นะครับ ถ้าตัวนี้วางติดกันตรงเนี้ยข้างๆนี่ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเวลาผลิตของมันอ่ะจะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงขอบตรงนี้สีเขียว คือมันจะผลิตได้เร็วมาก ก็คือ 30 วิ ถ้าตัวไหนที่มันแย่ครับ มันก็จะเป็นออกเป็นสีส้มๆเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงนะครับ สีเขียวดีๆหมด นี่ครับ สีส้มๆเนี่ยมันก็คือช้ามาอีก แล้วก็จะมีสีแดง สีแดงก็จะยิ่งช้าลงไป คือเราพยายามทำให้ได้สีเขียวมากที่สุด เพราะว่าสีเขียวมันจะทำให้ผลิตได้เร็ว เห็นไหมครับ เนี่ยมีแต่ธรรมชาติเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเกมนี้มันจะให้แบบว่า ถ้าตัวไหนเนี่ยมีแบบว่าโครงสร้างของเกี่ยวกับ ที่มนุษย์ใช้งานนะครับ มันจะทำให้ ค่าความเร็วหรือว่าค่าธรรมชาติลดน้อยลง เช่นเหมือนนะตรงเนี้ยเห็นอันนี้ตรงนี้ปกติจะเป็นต้นไม้เห็นไหมครับ แต่เรามีสิ่งปลูกสร้างอยู่เนี่ย จากปกติต้นอื่นเนี่ยแบบห่างๆเนี่ยครับเห็นไหมมันเป็นสีส้มสีอะไรเงี้ย แต่พออยู่ใกล้กลายเป็นสีแดงเลย เพราะว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ มันก็เลยช้ามากเลยครับเนี่ย คือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยแบบเนี่ยอย่างนี้ก็ยังช้าใช่ไหมครับ คือถ้าเรายิ่งไปสร้างใกล้ ถ้าเอาตัวเนี้ยหรือไอ้ตัวเนี้ยพวกของพวกเนี้ยไปสร้างใกล้ๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ พวกต้นไม้พวกอะไรเงี้ยโตช้าเห็นไหมครับ นี่ก็1นาทีอะไรเงี้ย แต่ที่เร็วที่สุดก็คือประมาณ30วิครับ เนี่ยโอเคครับ แล้วก็ผมจะบอกเทคนิคสำคัญคือ เกมนี้มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือว่าเราไม่สามารถย้ายได้เหมือน Hay Day ถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Hay Day ก็จะรู้ใช่ไหมก็คอนเซ็ปต์ก็ประมาณนั้น แต่ว่า ไม่สามารถแบบกดปุ๊บแล้วย้ายได้คือเราต้องทุบทิ้งอย่างเดียวเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่เงี้ยแบบทางเนี่ยตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คือเราต้องทุบไม้ทิ้ง remove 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 ทิ้งแล้วถึงจะสร้างทางได้ครับ คือเราไม่สามารถแบบว่าเอ้ยเราสร้างผิดนะ ผิดแล้วผิดเลยครับผิดแล้วต้องทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมอธิบายต่อ ขั้นตอนแรกเราคือเราทำฟาร์มเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าถึงไหนแล้ว คือเราจะผลิตตัวฟาง เราผลิตอ้อยน้ำตาลเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็จะมาเก็บที่โกดังนี้ Store House เราต้องสร้างก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่สร้าง Store House เนี่ย แล้วให้มันผลิตออกมานะครับ มันก็จะโยนทิ้งนะครับ คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ถ้าเราไม่สร้างมันออกมาเงี้ย มันก็จะโยนทิ้งเลย เพราะว่ามันแบบไม่มีที่เก็บนะครับ เสร็จปุ๊บ ขั้นต่อไปเราก็มาดูนะครับ เราก็มาสร้างดูว่าต้องสร้างอะไรต่อ อันนี้คือบ้านคนงานนะครับ ก็สร้างได้ตรงไหนก็ได้ นี่ครับ มีทั้งบ้านคนงานมีทั้งสองแบบ มีเลือกให้ใช้งานว่าจะใช้แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ แล้วก็นี่เป็นช่างไม้เราก็ต้องสร้างตั้งแต่แรกเหมือนกันครับ สร้างช่างไม้ก่อน สำหรับไว้ตัดไม้นะครับ ใช้เกลือจะสร้างเกลือก็ได้เนี่ยโรงตัดไม้มีหลายอย่างครับ เพื่อนๆลองอ่านดูครับ กดตรงคลิกขวานะครับ ก็ดูว่าตรงไหนใช้ ผลิตอะไรได้บ้างนี่ครับ อันนี้วูด ก็ที่เก็บไม้นะครับ อันนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกมันจะยังไม่ยากมากครับ ก็คือเราพยายามสร้างตัวนี้ให้ได้มากที่สุดก่อน พอเราสร้างเสร็จปุ๊บเราก็สร้างน้ำตาล ไม่สร้างน้ำตาลก็สร้างตัวนี้ครับ มันจะได้ง่าย แล้วก็มาดูว่าราคาขายแต่ละตัวนะครับ มันจะเป็นยังไงเช่นปุ๊บ เนี่ยสมมติถ้าเราสร้างเกลือครับ ครบ10อันเนี่ย10อันก็ราคา 25,000 เห็นไหมครับเนี่ยระยะเห็นไหมผมอยู่ใกล้แบงคอกใช่ไหมครับ ผมก็เลือกว่านาทีแค่นาทีเดียวก็ถึงแล้ว เช่นเนี่ยเราสร้าง น้ำตาลใช่ไหมครับเนี่ยได้ 30,000 อย่างเงี้ย ต่อรอบในการขาย10อันเนี่ย แล้วก็อันนี้ผมสร้างขั้นถึงอันนี้แล้วครับ เป็นพาย pumpkin นะครับ ก็จะยากขึ้นมาเลยแบบของผลิตก็ยากขึ้นเนี้ยได้ทีละ400,000นะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าอะไรต่อนะครับ พวกรถอันนี้จะมีให้ตั้งแต่แรกนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนเล่นเกมอ่ะมันจะมีเขาเรียกแก๊สโซลีนนะครับ แก๊สโซลีนก็คือเวลาเราใช้ส่วนของนะครับ มันจะหายไป1อันเสมอ มันไม่สามารถฟื้นฟูขึ้นมาเองได้นะครับ เช่นเนี่ย999นี่มันไม่ได้ มันจะไม่ขึ้นมาเป็น953 954แบบนี้ครับตามเวลาไม่ใช่นะครับ เราต้องผลิตโรงงานผลิตขึ้นมานะครับ เดี๋ยวอันนั้นจะอยู่ใน part ต่อไป โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขายนี่เลยตัวพายนี่ครับพายฟักทองนะครับ นี่ครับ แล้วก็รอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค เนี่ยครับ ของที่เราอยู่ในโกดังมันก็จะไปขาย เนี่ยแค่1นาทีครับ แล้วก็ไปขายแล้ว รถก็เอาออกไป โอเคปุ๊บ ทีนี้เราก็รอว่าเงินจะกลับมาประมาณกี่นาทีแต่ดูตรงด้านขวาเนี่ยครับเนี่ย1 นาทีนะครับ เงินก็จะกลับมา โอเคครับ เวลาเราสร้างพวกนี้ครับ ผมก็แนะนำว่าสร้างได้แล้วก็ลบได้นะไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นว่าไอ้พวกผักเนี่ยมันไม่กี่บาทแต่พวกโรงงานอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างแพงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อน เช่นปุ๊บมันจะมีเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ดูแบบเวลาดูอ่ะมันจะยากหน่อยว่า มันต้องใช้น้ำกี่อันเงี้ยสมมติเนี่ยเราดูว่าอันนี้โรงเกลือนะครับ นาเกลือนาเกลือ เนี่ยครับแบบอยู่กลางน้ำก็จริงครับ แต่เนี่ย คือมันแบบอยู่ในแบบพื้นที่ที่มันไม่ใช่ของมันนะครับ มันก็จะแบบช้ามากครับเป็น7 นาทีเห็นไหมครับ เนี่ยผมก็ไม่เอาลบทิ้งไป มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบผลผลิตแต่ละตัวครับ มันจะมีใช้น้ำเนี่ยครับ แบบเช่นใช้ฟักทองเนี่ย8/10เนี่ยคือเราต้องตักน้ำมาลดครบ20 ครั้งถึงจะให้ฟักทองกำเนิดขึ้นมาได้ เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยเวลาของมันเนี่ยสีเขียวนี่คือผลิตเร็วมากคือ5 นาทีก็ได้ฟักทองมาแล้ว แต่เห็นพวกนี้ครับ เห็นที่มันเด้งขึ้นมาไหมครับ ที่แบบเราไม่ได้ต้องรดน้ำเลย เนี่ยครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยแต่เด้งขึ้นมา เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันมีบ่อธรรมชาติอยู่เห็นไหมครับ บ่อธรรมชาติเนี่ยล้อมรอบเนี่ย ล้อมรอบอยู่เนี่ยแบบซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยจะทำให้ต้นไม้หรือว่าของที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ คือไม่ต้องใช้น้ำเลยคือแบบพอหมดปุ๊บเห็นไหมครับมันเด้งขึ้นมาเลยเนี่ย เราก็ไม่ต้องเราก็ประหยัดแบบว่า ใช้ตรงน้ำตรงเนี้ยคือจริงๆ ตอนหลังก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าบางอันที่มาใช้เยอะเราก็ต้องมีไว้เผื่อบ้างครับอะไรเงี้ย แบบบางที่ระยะไกลเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่ผมบอกอะ ถ้ามันอยู่สร้างติดๆเนี่ยมันกลายเป็นสีแดงเลยมันก็ช้า อันนี้ไงเห็นไหมครับรถมาแล้วเราก็เก็บกดรับเงินนะครับ โห400,000เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้มีเงิน900,000แล้วโอเคครับแล้วก็ปลูกต่อไป เสร็จปุ๊บโอเค อันนี้เรื่องการทำฟาร์มก็จะง่ายประมาณนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามไว้ใต้เม้นต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็เล่นก็สนุกดีก็พวกอันนี้พอเราก็แต่ถ้าเป็นบ่อเงี้ยเรารีมูฟเนี่ยครับมันจะเสียเงินนะ แต่ถ้าเป็นบ่อธรรมชาติเรารีมูฟทิ้งเราจะได้เงินคืน โอเคครับเราก็จะมีต่อไปก็จะเป็นฟาร์มนะครับ โอเค เราก็จะดูก่อนว่าในฟาร์มเรามีอะไรบ้าง โอเคนี่จะเป็นฟาร์มเรามีทั้งเลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว แล้วก็อันนี้เป็น feed mill ก็คือแบบที่สร้างอาหารแล้วอันนี้ก็เป็นที่เก็บอาหารครับ ก็มีแกะมีขนแกะอะไรนะครับ แล้วก็เป็นพนักงานฟาร์มอันนี้ ATV นี้ผมยังไม่ได้ลองสร้างดูนะครับ โอเคครับ ก็ขั้นตอนก็มีประมาณนี้ครับ ดูว่า feed mill ต้องใช้อะไร โอเค ต้องใช้ฟาง เนี่ยครับ ก็เข้ามาแล้วครับเนี่ยครับเอาเร็วเจ๊เร็วเจ๊เร็ว คนรออยู่ปุ๊บมาแล้วนี่ผลิตเร็วมากครับแค่5 วิ เสร็จปุ๊บ เป็นอาหารสัตว์เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยเจ๊วิ่งแล้วเจ๊วิ่งแล้วเจ๊คาวบอยโอเคครับ แล้วก็มาใส่ตรงอาหารตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยที่เก็บอาหารแล้วเต็มที่5อันไก่น้องไก่ออกมาแล้วครับ น้องไก่ออกมากิน นี่เข้าไปคือจะได้ไข่ครับ ก็แน่นอนครับเนี่ยก็ทุก30 วินะครับ พอ feed mill ครบ3อันน้ำ1อัน ก็จะผลิตไข่ออกมา1อันเนี่ยครับแล้วก็ดูเงี้ย เราก็ต้องมีพนักงานสำหรับการทำฟาร์มปศุสัตว์แล้วก็พนักงานฟาร์มสวนโอเคครับมี2อย่างแล้วนะ อันนี้คือบ้านช่างไม้นะบ้านช่างไม้ก็คือจะตัดไม้ทุกอันเห็นไหมเป็นต้นไม้นี้แล้วก็จะเป็นต้นไม้ธรรมชาติจะคอยตัดตลอด แล้วข้อสำคัญก็คือช่างไม้นะจะคอยช่วยแบบว่าอันนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบว่าตัวเนี้ยต้องใช้ไม้3อันเนี้ยช่างไม้ก็จะแบกมาให้เห็นไหมครับเนี่ยแบกมาเงี้ย เนี่ยใช้ไม้1/3ใช่ไหมคือปกติอันเนี้ยจะมีคนที่คอยสร้างของครับเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย หัวละล้านเนี่ย ก็มาช่วยก็คือเขาจะเป็นคนหยิบอ้อยมาอย่างเดียวแต่ว่าเนี่ยไม้ก็มีช่างไม้มาคอยหยิบให้นะครับโอเค ต่อไปก็จะเป็น เมื่อกี้เราสร้างถึงอันนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคราวนี้จะดูที่โรงงานนะครับ โรงงานนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รีบสร้างนะครับ แต่ก็เราต้องดูระยะเราก็เก็บเงินประมาณสัก ก็น่าประมาณแสนสองแสนนะค่อยๆสร้างไปทีละอย่างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านพนักงานธรรมดาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นพนักงานที่เกี่ยวกับทำกับโรงงานนะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ ก็ อุตสาหกรรมก็เหมือนกันเราต้องมีเหมือนกันอันนี้คือโกดังสำหรับเก็บ warehouse นี่คือเก็บอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ พวกอุตสาหกรรมนะครับก็จะเช่นผลิตน้ำมัน แล้วก็ถังน้ำแล้วก็อะไรเงี้ยแบบเนี้ยครับ water drum อะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกไม้นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย lumber อะไรพวกนี้ครับก็คือไม้พวกเนี้ย คือเราต้องใช้มาสร้างโรงงานทั้งนั้น อาจจะใช้ทีหลังพวกไม้นั้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยพวกที่สร้างโรงงานแล้วก็มาดูว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู ไปปุ๊บเนี่ย สร้างโรงงานนะครับ เนี่ยมันจะมีโรงงานต่างๆบางที่พื้นที่ก็เหมือนกันเนี่ยแบบว่าตัวเนี้ย โรงงานที่ต้องการมันจะบอกว่าเนี่ยข้างบนเขียนว่าใกล้ถนนที่เป็นไอ้นี่แล้วก็ใกล้กับภูเขาแต่ว่าแมปผมไม่มีภูเขาคือไม่สามารถสร้างได้นะครับ โอเค เนี่ยเราก็มาสร้าง warehouse ไงครับเนี่ยใช้ไม้สามอันแล้วก็เงิน10,000แล้วก็ตัวนี้เป็น water factory นะครับ ไม่ factory นะครับก็คือแบบตัวคนที่สร้างน้ำนะครับขวดน้ำครับแล้วก็ใน water pump นะครับเนี่ยมันจะมีพวกบอกรายละเอียดทั้งหมด โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายก่อนอีกทีนึงครับ อันนี้ power plant นะก็เป็นตัวที่สร้างพลังงานไฟฟ้านะครับ หรืออันนี้ครับใช้วินก็คือไอ้กังหันลมครับที่สร้างพลังงานไฟฟ้าเหมือนกันตัวนี้จะสร้างเร็วด้วยครับแล้วก็ดีต่อธรรมชาตินะครับก็คือว่าเวลาเราสร้างอ่ะเราต้องสร้างห่างๆเหมือนกันนะครับไม่ใช่มาสร้างแถวบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่อันนี้ผมลบทิ้งไปแล้วเดี๋ยวผมสร้างให้ดูอันหนึ่งก็ได้ โอเคครับเนี่ยสร้างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยพนักงานเราก็จะวิ่งเนี่ยครับคนนี้ อาเจ๊เสื้อเหลือง ก็จะเป็นคนที่ไปคอยสร้างกังหันหรือว่าสร้างของทุกอย่างในเมืองนี้ครับคือเจ๊คนนี้สร้างทุกอย่างเลยคนเดียว โอเคครับ เราก็จะได้พลังงานไฟฟ้าขึ้นมาแล้วครับแล้วก็พลังงานไฟฟ้าก็จะมาเก็บอยู่ที่นี่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ไอ้ที่ขุดน้ำมันนะครับ oil pump นะครับเราก็สร้างเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ไอ้พวก oil pump อะไรพวกนี้เราต้องสร้างห่างจากไอ้พวกนี้มากๆเลยนะครับพวกธรรมชาติเนี่ยห่างห่างยิ่งดีนะครับอยู่กับพวกคนบ้านพนักงานนี่ไม่เป็นไร ไอเราสร้างน้ำมันใช่ไหมครับเราก็จะเป็นมันจะเป็นเขาเรียก crude oil crude oil นี่มันคืออะไรก็คือเป็นน้ำมันดิบนะครับ น้ำมันดิบแล้วทำอะไรต่อ คือเราจะสร้างอย่าลืมว่าน้ำมันแก๊สโซลีนเราหมดได้นะครับ เราก็ต้องมาสร้างตัวนี้ครับเป็น เครื่องผลิต ไอ ปิโตรเลียมนะครับ เมื่อกี้เราใช้ crude oil นะครับ เพื่อผลิตปิโตรเลียมจะใช้ตัวนี้ครับ ก็คือเดี๋ยวขอดูชื่อนะครับ นี่ครับ นายแว่นคนนี้ครับ ก็คือ refinery อะไรเนี่ยครับ mud paved ก็คือใกล้ใกล้ถนนที่แบบว่าเทปูนแล้วนะครับ ถนนเนี่ยครับยางมะตอยนะครับ โอเคครับเนี่ย เราสร้างปุ๊บก็ต้องดูว่าใช้อะไรบ้าง โอเค เราก็ต้องใช้ energy 2 อัน ถ้าแรก ๆ เราไม่มีโรงงานเนี่ยไม่เป็นไร เราก็ใช้แบบธรรมชาติตัวนู้นก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวกดให้ดู นี่ครับเนี่ยเห็นไหมมันอยู่มีติดต้นไม้มีอะไรเงี้ย มีของสร้างเยอะก็ช้าหน่อย มันเราก็ได้พลังงานไฟฟ้ามาครับ คือ 2 อันใช่2หน่วยใช่ไหมแล้วก็น้ำ1อัน น้ำก็มาจากไหนมาจากไอ้นี่ครับ water ตัวนี้ครับเนี่ย สร้างมาแล้วก็สร้างโกดังไว้ใช่ไหม โอเคครับ เมื่อเราได้ crude oil มาแล้ว crude oil มาจากตัวนู้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็มาสร้างตัวนี้ มาสร้างปิโตรเลียม ปิโตรเลียมก็คือใช้ crude oil 2อัน น้ำ1อัน energy 2อัน เราก็จะได้ปิโตรเลียมมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องสร้างอีกโรงงานหนึ่งโอเค โรงงานอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ผมก็สร้างเห็นว่าแก๊สโซลีนนะครับ ก็คือใช้ปิโตรเลียม1อัน water 2อัน แล้วก็ energy 4 4 เอ้ย6อัน อันนี้นะครับก็คือจะสร้างแก๊สไอ้น้ำมันได้แล้วแก๊สโซลีนก็คือไม่มีวันหมดแล้วโอเคและที่สำคัญที่เราเห็นเมืองที่ผมที่สร้างไว้อย่างนี้ไหมครับ คือ power pump นะครับ ปกติเนี่ย แต่ละตัวเห็นไหมมันจะมี1/1เนี่ย1/1อะไรเงี้ย ปกติถ้าเราไม่ได้สร้างไม่สร้างตัวนี้ไว้ครับ คือ จะมีก็ต้องมีคนมาขนของขนน้ำมาใส่ให้มันจะช้าครับ แต่ถ้าเราเนี่ยครับเอาบ่อธรรมชาติไว้ แล้วก็มี power pump เนี่ย มันจะดูดปั๊มน้ำจากธรรมชาติมาใส่ power pump แล้วก็อยู่กระจายตรงเนี้ย คืออันไหนที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ดูดน้ำขึ้นมาเลยเนี่ยครับ ก็คือสูบปั๊มน้ำเข้าโรงงานทันทีก็คือเราไม่ต้องใช้คนมาช่วยนะครับ เนี่ย แค่นี้เราก็สามารถผลิตไอ้นี่ได้แล้ว ผลิตเนี่ยน้ำมันแค่นี้เราก็สามารถอัปเกรดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเนี่ย power plant นี่ก็เหมือนกันก็คือ power plant ใช้อะไร power plant ก็คือใช้ crude oil 2อัน ใช้น้ำ1อันเห็นไหมครับอยู่ใกล้น้ำมันก็ไม่ต้องมีคนมา เห็นไหมน้ำมันเติมตลอดเลยครับ เพราะว่ามันมี power pump นะครับ มีปั๊มน้ำช่วย นี่ครับก็จะง่ายๆ เกมก็ประมาณนี้ครับ มันเหมือนจะง่ายนะ แต่แรกๆอาจจะยากหน่อย อันนี้ก็คือที่โหมดที่ผมทำก็คือโรงงานนรกก็คือว่า ปกติเวลาคนทำงานอันนี้ยังคนทำงานมันยังมีหยุดบ้างนะ แต่จริงๆถ้าผมแบบใส่เต็มสูบก็คือพนักงานแบบไม่ได้หยุดก็คือโรงงานนรกครับทำตลอด 24 ชั่วโมงไม่ให้มันหยุดนะ โอเคครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อ เมื่อกี้ผลผลิตคือเราทำน้ำตาลใช่ไหมครับ น้ำตาลก็จะได้แค่ประมาณ 30,000 ใช่ไหม เกมนี้หมุนได้แค่นี้ครับ <laughs> แล้วก็ได้แค่นี้น้ำตาลก็ประมาณ 30,000 เกลือก็ได้ไม่กี่บาทผมจำไม่ได้แล้ว โอเค เราก็ต้องมาดูผลผลิตต่อว่าจะทำอะไร เช่นเนี่ยครับ เราต้องทำ butter นะ ทำเค้กทำ pumpkin pie เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเราจะทำอะไร เวลาเราเลือกสร้างนะครับเนี่ยแบบโรงงานใช่ไหมครับ เนี่ยเบเกอรี่อย่างเงี้ยผมก็เลือกสร้างเบเกอรี่ด้วยก็ได้ โอเคเนี่ยว่าต้องใช้อะไรบ้างเราก็ต้องมาดูว่าเอาใช้ lumber เป็นไม้ขัดแล้วนะครับ5อันแล้วก็ท่อนไม้สูง5อันแล้วก็ energy 5อันเห็นไหมพนักงานอาเจเสื้อเหลืองก็เริ่มทำงานอีกรอบนึงครับโอเค เสร็จปุ๊บ เราก็ดูว่าทำอะไรแล้วทำให้เราแบบสร้างได้เงินมากที่สุดตัวนี้ จริงๆผมไปดูแล้วว่าเค้กมันสร้างได้ประมาณล้านหนึ่งแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่ามันใช้ผลผลิตอะไรได้บ้าง มันต้องใช้ butter นี้3อัน butter ต้องสร้างอันนี้ก่อนแสดงว่าต้องมี butter นี้2อัน มีไข่3ลูกมีแป้งนะครับ โอเคแล้วก็ดูว่าในเนี้ย ดูว่าเจ๊เบเกอรี่เนี่ยทำอะไรได้บ้างเจ๊เบเกอรี่ต้องทำเนยแสดงว่าเราต้องสร้างเบเกอรี่ก่อนอยู่ดี ถ้าเราไม่สร้างเบเกอรี่เราก็ไม่สามารถทำเค้กได้ ไอตัวเค้กก็ต้องใช้ butter ใช่ไหมโอเคเราก็ต้องมาสร้าง butter ก่อนแล้วต้องดูก่อนว่า butter ใช้อะไรด้วยนะ โอเคเนี่ย มีทั้งโรงมันมีตั้งหลายอย่างครับมีทั้งโรงงานที่ทำผลิตไวน์ถ้าผลิตไวน์ก็มีผลิตไวน์ต้องปลูกอะไรผลิตไวน์ก็ต้องอะไรก็ต้องปลูกไอ้พวกอันนี้ครับองุ่นนะครับเนี่ยเห็นไหมองุ่นก็มีเราต้องปลูกองุ่นด้วย เสร็จปุ๊บ แล้วก็ อันนี้ครับเราก็ต้องมีโรงงานผลิตอะไรผลิตขวดไวน์ก่อนถึงจะทำไวน์ได้อีกโอ้โหมีหลายขั้นตอนมากครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังๆที่ผมยังไม่ได้ทำครับ nuclear power ก็เป็นพลังงานนิวเคลียร์นะครับโอ้โหน่าจะเป็นเมืองใหญ่แล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้ทำเลย มันต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้แหละเนี่ยมันก็จะมีไข่ เขาทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวมันเองครับเราก็ไม่ต้องไปควบคุมอะไรมากเราแค่สร้างอย่างเดียว แล้วก็ค่อยๆสร้างไปลบไปสร้างไปลบไปเกมนี้มันก็มันตรงนี้ครับแต่ผมก็หักรีวิวตรงที่ 0.5 คะแนนเพราะมันย้ายไม่ได้เนี่ยนะครับมันจะยากตรงนี้แหละ แล้วก็เนี่ยแบบคะแนนแล้วก็มาดูเช็คตรงนี้ครับว่าเราได้กี่คะแนนเห็นไหมตอนนี้เมื่อกี้ผมขายไอ้ตัวนั่นไปแล้วใช่ไหมครับขายไอ้ พายฟักทองเนี่ยจากระดับพันกว่าขึ้นมา800แล้วเห็นไหมคะแนนมันดาวก็ยิ่งขึ้นด้วยคือเราขายของเนี่ย คะแนนดาวมันก็ยิ่งขึ้นไปด้วยอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็เลือกขายเงี้ย เนี่ยใกล้ๆอย่างเงี้ย เลือกพยายามเลือกใกล้เมืองที่สุดนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม แล้วก็ไปขายมันก็จะได้ดาวขึ้นเรื่อยๆได้ดาวขึ้นเรื่อยๆเรามาดู top อันดับหนึ่งกันนะครับว่า กี่คะแนนแล้วโอเค top 10 นะครับ top 10 เนี่ย11 ล้านแล้วครับเนี่ยผมเพิ่งได้ แค่นิดเดียวเองเนี่ย ได้มา 30,000 เอง เนี่ยครับ ก็ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่าติดตรงไหนในการสร้างอะไรก็สามารถถามผมมาได้นะ แล้วก็พวกธรรมชาติเนี่ย หลังๆมันก็จะลบหมด จริงๆอ่ะช่วงแรกอ่ะต้นไม้อ่ะมันจะพอใช้อยู่แต่พอสักพักหนึ่งเราต้องปลูกต้นไม้ครับเนี่ยจะมีต้นไม้ให้ปลูก แล้วก็ปลูกปลูกปลูกไปด้วยครับ ปลูกต้นไม้ไปด้วยปลูก ถ้าผมแนะนำนะก็ปลูกอ้อยครับ มันจะได้ราคาดีที่สุดนะลองเล่นดูก็จะสนุกเอง โอเคครับก็ วันนี้ก็ตัวเกมก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่า มีปัญหาก็ถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลิงก์โหลดเกมวิธีเล่นเกมก็ผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ